จับไม้จับมือนะคะ จับไม้จับมือกันก่อน เอาแล้วเอาเร็วว้าวว้าวว้าวโอ้ยแม่แม่เอ้ย ตื่นเต้นค่ะ ดูสีคุณพ่อดิสีดำคมเข้มค่ะ แต่ว่าแม่เฮานี่ออกทรงแดงๆว่ะ สร้างเพียก <laughs> เพียกไม่เป็นเผือกนะคะเพียก สร้างเพียกนะคะไม่เป็นสร้างเผือกสร้างเพียก อาจจะไม่ได้เห็นตอน featuring นะคะ ต้องกราบขออภัยนะคะ เราจะให้เห็นแค่ประมาณนี้นะคะ เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ
พบกับช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยนะคะฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ ตอนนี้นะ <laughs> คุณแม่เรา สาวยางคักเลยค่ะ พาคุณแม่มาหาผู้บ่าวนะคะ แต่ยังไม่รู้น่าจะเป็นหลังไหนเนาะ ยางเปล่าค่ะ ยางน้ำกับจิบท่าน โอ้โห นานมากเลยไม่ได้มาแถวนี้นะคะ บรรยากาศแบบว่า เขาทำใหม่โล่งหมดเลย อ่ะนะ มีแวะ มีแวะ หลังนี้ไหม มีแวะ มีแวะหลังนี้เหรอ หลังนี้เหรอ หลังนี้เหรอ หรือมาคุยกันเฉยๆ ฮะ หลังนี้เหรอพ่อ หลังนี้นะ เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับพ่อนโมครับผม
คุณค่ะ คุณค่ะ เฮ้ยใครเอ่ยพ่อพ่อแม่ FC จำได้หรือเปล่าคะว่าใครเอ่ย นี่
เอาคุณใส่ตัวหม้อแล้วทิศ
นี่ผู้บ่าว
ได้ กินผู้สาวค่ะ ได้กินผู้สาว
ผู้บ่าวของคุณแม่นะคะ คุณแม่รีบมากเลยอย่างเฝ้าอย่างคักเลย
หุ่นดีเถอะวะ
บ่ถาหอนแม่นาง
คุณแม่นี่หุ่นดีดีว่ะหุ่นกำลังงู
ท้องเสียว่าหัน ก็เลยขึ้นโค้งตะกี้บ่มีดอกตะกี้เต็มเปี้ยเลย
ไม่ทำนี่พอดี
เมื่อกี้ท้องเสียสองรอบติดเลย เลยขึ้นโค้ง
อ้วนใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับลูก
ดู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  ตื่นเต้นมากนะคะ
ขาที่ห้า
ตื่นเต้นมากค่ะ ใครบอกว่าช้างสุรินทร์มีสี่ขาไม่ใช่นะคะ ช้างสุรินทร์มีห้าขานะคะ โอ้อยากพาลูกชายมาหาจังเลย <laughs> อยากพาลูกชายมาหาจังเลยไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ดูค่ะบรรยากาศค่ะ
โอ้ยสาวคนแรกของนายนะคะ
พูดค่ะคุณแม่ ดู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 คุณแม่เราว้าย อีแม่หาวยางค้างเลยค่ะ <laughs> ดีใจค่ะดีใจ
โอ้ยยืมสองอันดอก
ยืม <laughs> พ่อโชค เออแนมหนาแนมหนาพอเบิร์ดถืออ่อยไก่เพิ่นพอเบิร์ดเลยว่ายืมก่อนสองอันเดี๋ยวสิแทนดอกพอเบิร์ดว่า คุณแม่เราก็แบบว่า
จากการที่เราดูมานะครับผมก็ไม่วิดตัวเก่าครับ
ไม่วิดตัวเก่า <laughs> พ่อเบิร์ด
ไม่วิดพ่อจ่อย
บอกว่า พ่อเบิร์ดบอกว่าไม่ไว้ใจใครนะคะนอกจากลูกเขยตัวเองนะคะ
ครับไม่วิดพ่อจ่อยครับพ่อจ่อยแน่นอน
เบิ่งค่ะ พ่อเบิร์ดบอกว่าบ่ไว้ใจผู้ใดนอกจากลูกเขยเจ้าของพ่อเบิร์ดก็เลย พามา หาลูกเขยเจ้าของคือเก่าค่ะ <laughs> คุณแม่เฮาก็หาวค่ะเดี๋ยวทำพิธี เส้นบอกกล่าวก่อนเนาะค่ะเนาะพ่อแม่แม่ FC ขาเนาะเพื่อความ เป็นสิริมงคลเนาะค่ะเนาะสิได้โศกๆมันๆสิได้มีอันให้มีน้องให้จอยเร็วๆเนาะค่ะเนาะ พ่อไปไหมพ่อ เส้นบอกกล่าวนะคะเนาะ ค่ะ ทางฝ่ายชายเราก็ คึกคักเต็มที่นะคะ
เคยหมัน
เออแม่เก่าก็ให้โชคให้หมานคือเก่าเด้อลูกแรกเนาะ
คนหมันกับมันคือเก่าละ
จอยจะได้น้องแล้วบัดนี้
จอยสิได้น้องแล้ว
ได้น้อง
จอยมาเอาน้องเลยจอยเอ้ยมาเอาน้อง
วิชาเก่าอีกแล้ว
มันค่ะผู้บาฮะหลังจากที่ทางนั้นเซ็นไว้นะคะเนาะพูดอีแม่เฮาถอยหลังยาวๆใส่พอโชคเลยปื๊ด เออ ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ยคุณแม่เราตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ว้าวว้าวว้าว ผู้บ่าวยางหาแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวเฮายางหาแล้ว พ่อให้หันหน้ามาคุยกันค่ะพ่อบ่ให้หันหลังนะคะต้องขออภัยเรื่องการใช้ตะขอนะคะเนาะต้องขออภัยเรื่องการใช้ตะขอหลายๆนะคะเนาะเพราะว่าสั่งแม่ก็สั่งซื้อกินน้ำกันค่อนข้างที่จะระวังอะไรยากนะคะ control อะไรยากเนาะ ก็ต้องขออภัยเรื่องนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังให้ ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณพ่อนะคะทำความคุ้นเคยนะคะ จับไม้จับมือนะคะ จับไม้จับมือกันก่อน เอาแล้วเอาเร็วว้าวว้าวว้าวโอ้ยแม่แม่เอ้ย ตื่นเต้นค่ะ ดูสีคุณพ่อดิสีดำคมเข้มค่ะ แต่ว่าแม่เฮานี่ออกทรงแดงๆว่ะ สร้างเพียก <laughs> เพียกไม่เป็นเผือกนะคะเพียก สร้างเพียกนะคะไม่เป็นสร้างเผือกสร้างเพียก อาจจะไม่ได้เห็นตอน featuring นะคะต้องกราบขออภัยนะคะเราจะให้เห็นแค่ประมาณนี้นะคะ เนาะ ถ้าเห็นตอน featuring อาจจะไม่เหมาะนะคะแม่ๆคะต้องกราบขออภัยนะคะ เห็นมันยางกอดกันก่อนนะ บุ้ยให้ถอดรักกันก่อนพอหุ่นไหม <laughs> หุ่นกอดกัน ผู้สาวนะอาบจังไดน่ะอันขาสั่นโทษมาอยู่ใส่อาบน้ำจังไดล่ะ <laughs> บุญนะพุ่นนะใส่หัวใส่หัวไม่เอาไม่เอาคนเยอะเพิ่นนะ นะ กอดกอดค่ะให้กอดให้รักกันโอ้ย อิจฉา อิจฉาคนมีความรักค่ะแม่ ทีนี้นะคะเราก็ จะปล่อยให้คุณแม่กับคุณพ่อนะคะ สร้างความคุ้นเคยกันนะคะ ใน ระหว่างนี้ก่อนเนาะ ไม่ให้คุณแม่เราตื่นเต้นนะคะ กับสถานที่เนาะเพราะว่า ไม่คุ้นเคยกับตรงนี้เนาะ ก็จะให้แบบว่าให้คุณแม่เราอยู่ให้คุณแม่เราคุ้นเคยกับคุณพ่อด้วย ต้องไม่ได้ต้องกลับขออภัยนะคะ <laughs> ที่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC หลายท่านลุ้นเนาะว่า ใครน่าจะมาเป็น ผู้บ่าวนะคะของคุณแม่นะคะ <laughs> เพราะว่าแม่นางก็ลุ้นเหมือนกันเนาะ เนี่ยค่ะให้ คุยกัน สร้างความคุ้นเคยระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่เนาะไม่ได้แบบไม่ได้เจอกันแบบจะๆจังๆแบบนี้มา 3 ปีกว่าเนาะนายเนาะ3 ปีกว่านะคะ ที่แบบว่า ไม่ได้คุยกันกับพ่อโชคแบบนี้นะคะเอ้ย
น้ำไหลเลยล่ะเอา กัน
พี่
เรื่องได้
ลูกสาวพี่หนาวขนาดนั้นเลยเหรอคะสั่นดิกๆเลย
เพราะมันมาตั้งแต่อัดหยา ยังขึ้นมันขึ้นอยู่แข็งบ่แข็งคือนะแต่ว่า
คุยกันคุยกัน อิจฉา
แต่ยังบ่ทันมีแห้ง มันบ่ทันได้กินหญ้าเต็มที่นะคือว่ามันกำลังเซาหย่อยใหม่เนาะ
เดี๋ยวแม่นางจะเอารูปนี้นะคะ ไปตัดเอาจ่อยไปตัดไว้ตรงกลางนะคะ ถ้าให้มาอยู่ตรงกลางไม่ได้นะคะสงสัยพอก็ลูกตีกัน
มาเว้นมา
สงสัยพอก็ลูกตีกันนะคะ <laughs> ผู้บ่าวอายุยังน้อย
ได้เลยครับตอนนี้ก็อัดรถ เนี่ย บอกเลยให้มาเมื่อใด
ผู้บ่าวอายุยังน้อย เรามาให้คุณแม่นะคะ สร้างความคุ้นเคยกับคุณพ่อก่อนเนาะแบบพบปะพูดคุยกันนะคะ ระหว่างผู้บ่าวและผู้สาวเนาะ เดี๋ยวให้แบบ อะไร มาเจอหน้าเจอตานะคะ เอาเลิกเอายามก่อน เนาะ
พอดีเลย
โอ้ยอิจฉาดูแม่แม่ดูโอ้ยอีพ่อโอ้ยคุณพ่อกอดมีหอมโอ้ยอิจฉา
ได้มือกับ มันพ่อมัน
มองหันเนาะอ้อยลายๆเนาะ
อิจฉาอิจฉา
ย้อย
โอ้ยเนาะ
น้ำกูมีอ้อยลายๆมันคือมาย้อยว่ะ
คุณนะคุณนะคุณนะ
น้ำมันมีอ้อยแบบ
ทักทายพูดคุยกันนะคะ
อ้อยกำลังมานี่ใครเนี่ย
ช้างเรานะคะ เขาเรียกอะไร ใช้การสัมผัสกันเป็นการพูดคุยกัน
อ้อยมาได้ใส่
นะคะ
อ้อยแจกเด้อ
มาจอมา
ไปแล้วลูกสาวอายไปแล้ว เห็นหยางงามๆสิยางไปหาหยาไปแล้ว
หาผู้สาวไทยผู้บ่าวไทยที่ไหนมันไป
<laughs>
แต่ความร่วมมือเนี่ย
เราไม่ได้อาบน้ำให้คุณแม่นะคะ
มาเว้นมา
เพื่อสร้างความโดดเด่นระหว่างคุณพ่อและคุณแม่นะ <laughs> โอ้ย พ่อนะพ่อเขาอาบน้ำนะคะ หุกขี้คอขี้ไข่ดำค้ำนะคะ
สิบ่ได้อาบน้ำฮอดแรงนะวะมื้อนี้ก็ได้
หนาวเห็นบ่ลูกสาวอายขาสั่นโทษๆอยู่น่ะ คุยกัน
โอ้กินฮอตน้ำ
เอ้ย
แซ่บบ่
คุณนะคุณนะมีอ้อนมีอ้อนโอ้ย อ้อนกันบุ้ยมีไอมีศพ มีอ้อนมีซบนะคะ เบิ่งติละค่ะ ยังไงก็ ลุ้นกันนะว่าคุณแม่จะมี คุณพ่อเราจะพร้อมเมื่อไหร่เนาะ วันนี้เรามาเอาเขาเลย
ไอ้จอยนี่ได้พ่ออีหลี
มา อาจอยได้พลอยเลยนะมาเอาเลิกเอายามเนาะ สำหรับคุณแม่จันทิพย์แล้วก็คุณพ่อโชคนะคะ เดี๋ยววัน featuring กันจริงวันไหนก็เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีนึงเนาะวันนี้ก็เอาเลิกเอายามก่อนนะคะ ให้เป็นกิจจลักษณะ เดี๋ยว จะได้ featuring กันอีกทีวันไหนก็เดี๋ยวเราก็ค่อยค่อยดูค่อยรอลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณพ่อโชคแล้วก็คุณแม่จันทิพย์เราด้วยแล้วกันนะคะเนาะ
บัดคนนี่ก็มันต้องหาเลยหายากมัน
ก็ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ
แสดงหูแต่มันคนเดียวเว้ย
ให้คุณแม่จันทิพย์แล้วก็พ่อโชคเราด้วยนะคะ
ไปเบื่อแพ้ผู้สาวเลยวะ
ให้มีน้องให้น้องจ่อยเราเร็วๆเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ให้ คุณแม่แล้วก็คุณพ่อโชคเรานะคะทำความคุ้นเคยกันก่อนแล้วกันเนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ